สวัสดีค่ะพี่น้องเมื่อนี่ป้าทำสีผ้า ตำเมี่ยงกินเนาะค่ะนี่เนาะนี่ มีหยังแน่นี่ว่าสันมีบักพริก กับเอ่อ กระเทียม อาจจะมีข่าเนาะค่ะเนาะนี่ข่ามีข่ากับตะไคร้ บักขามเปียก ปลาแดก ผงนัวแล้วก็น้ำตาลเนาะเดี๋ยวป้าสิ ตำสู่กินแซ่บๆมื้อนี้มาเด้อมากินกับป้า ป้าหั่นไว้แล้วนี่จ้ะนี่ กินเมียงกินเมียง เมียงข่าเขาเอิ่นว่าเมียงข่า ข่าตะไคร้ เป็นสมุนไพรกัน สมุนไพรทั้งภาคอีสานทั้งบ้านเฮา เมียงข่าตะไคร้เขาเอิ่น กินกับบักเดือก็แซ่บเด้ค่ะพี่น้อง แต่กรุงเทพบ่มีเนาะบักเดือ กินกับใบชะพูนี่ล่ะ บ้านเฮาเอิ้นผักอีเลิศ เสียงตำกล่องนี้ปัญญัง เทใส่เบิดเลยพี่น้อง
ขับลม
อืม
ลมลม
ขับลมจ้ะ ขับลมในกระเพาะ เป็นยาระบาย พร้อมแล้ว
เอาหยาบมากไหม หรือละเอียด
เอาปานกลาง
ปานกลาง
อืม ในกรุงเทพมันสิหากินยากแน่พี่น้องมันบ่ค่อยมีเนาะ ต้นข่าแต่ตะไคร้มันมีอยู่แต่ต้นข่าบ่มีมันมีแต่หัวข่า
เมี่ยงภาคกลางก็จะใช้มะพร้าวแต่อันนี้ก็จะใช้
อืม อืมแต่ เออ
ตะไคร้และ ข่าแล้วก็กระเทียม ใส่พริกนิดนึง
ใส่พริกแล้วก็ใส่นี่
มะขามเปียก
มะขามเปียก
น้ำปลาร้าที่ขาดไม่ได้ ก็น้ำตาลผงนัวอย่างที่แม่บอก
สมัยก่อนเขาเอิ้นว่ากระดูกทหารพราน <laughs> โอ้ย พ่อเมียมันสิบอกลูกเอ้ยไปซื้อกระดูกทหารพรานมาใส่กับข้าวเนี่ยเขาว่า เดี๋ยวพี่น้อง ถ้าอยู่แถวบ้านถ้าอยู่บ้านเฮาใส่ปลาแดกตอนนี้นี่ปลาแดก อันนี้
ออกกำลังกายไปด้วยค่ะ
มีการออกกำลังกายด้วย
ตำตำตำ
อืม ค่ะเนาะนี่เนาะนี่ ขามเปียกอะ ใส่บักขามเปียกน้ำมันสิออกรสเปรี้ยวพอดีจ้ะ สูตรของเขาต้องใส่บักขามเปียก
ก็คงจะคล้ายภาคกลางก็จะเป็นใช้เป็นน้ำราดก็คือมะขามเปียกน้ำตาล
อืม อืม อืม
แต่นี้ตำมะขามเปียกไปเลย
กันต่อมาก็คือใส่นี่
ปลาร้า
นี่ปลาร้าจะปลาร้าปลาร้าก็คือปลาแดกนี่แหละค่ะ
แม่ขอโฆษณาได้เลย
อืม
ไม้
ไม่ให้ค่า
ใช้ของไม้ค่ะ
เออให้ให้ค่าโฆษณามาเด้ออืมน้ำตาลจ้ะใส่น้ำตาล
ผงนัว
กับผงนัวจ้ะก็คือผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายคือผงนัวนี่แหละค่ะขาดบ่ได้ถ้าขาดผงนัวมื้อใดก็แม่กับลูกกับพ่อกับตีกันเลยแหละนี่ไปเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บว่าซั่น
ตอนนี้สีก็เริ่ม สีเริ่มเปลี่ยนเพราะว่าใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่มะขามสีมันจะเริ่มเปลี่ยนแล้วก็ซีมเนาะพี่น้องเนาะอร่อยแล้วลูกอร่อยแล้วกินลองชิมดู
ขอใช้มือนะคะ
อืมอร่อยไหม
อร่อย
รสชาติเป็นไงขับลมด้วยนะแล้วเหรอเนาะพี่น้องเนาะมามาพี่น้องมาตามแล้วล่ะจะนี่มามากินเมียงน้ำกันบาดนี่ตามแล้วแล้ว
อืมเป็นไง
อร่อย
อร่อยจุ๊บจุ๊บเป็นยาขับลมน้ำพี่น้อง
ก็กินกับใบชะพลู
อืมแซ่บแซ่บเอาลูกมา
ข้างๆมันมีอะไรบ้างอันเนี้ยข้างๆจาน
มี
เรียกว่าอะไร
ลำข่า
อ๋อที่ตามหาที่ตลาดอะนะ
ใช่
อืม
แล้วก็มี
แถวนี้ไม่มีอะตะไคร้
หัวคิงเคอ
หัวคิงเคอชื่อบ้านเราภาษาพลัวเรียกว่าหัวคิงเคอ
อืม อืมกินลูกกัน
แอบคล้ายของภาคกลางแต่ว่าไม่เหมือนวัตถุดิบลักษณะต่างกันทางภูมิประเทศและ
อืม
วัฒนธรรมทางอาหารถ้าภาคกลางก็มะพร้าวน้ำตาลปี๊บนะฮะอันนี้ก็
อืม
ใส่เบิ่งอู้
อืม
นี่แซ่บคือว่าบ่โอ้ย
แซ่บกินมึงดิมึงแซ่บคือว่าบ่
ใส่เบิ่ง อีป้อมใส่เบิ่งกันน่ะตักใส่จะค้ำมึง
อืมมันสิกินอันนี้
บ่
กินหัวมัน
เออ
<laughs> อะไรมะขามบ่
อืม
พอคำเดียวก็พอมันสิแซ่บคือเขาว่าบ่
สั่ง
เมียงอีสานนะครับ กินแล้วเป็นยาไทย
กินหน่อยเป็น
กินมาก เป็นยาถ่ายกินน้อยเป็นยาระบาย
อืม
กินหน่อยเป็นยาขับลมกินหลายเป็นยาทาย
<laughs> ยาไทยน้ำมะขามเปียกแซ่บของเขาเจ้าอยู่ ทำนี่เหรอครับเออ แซ่บแล้ว
อันนี้วัตถุดิบจากไหนคะ อันนี้จาก
ครับ
จากบ้านหรือแบบจากตลาด
จากบ้านจากบ้านจากสวนจากสวนค่ะเนี่ยอืมอันนี้ก็ค่ะอันนี้ค่ะ
อันนี้จากบ้าน
มาจากสวน
ลำคามาจากสวน
สวนดาบกล้วย
สวนดาบกล้วยเด้อจ้ะอันนี้ก็ตะไคร้ก็มาสวนดาบกล้วย
ไปติดตามได้นะคะ ส่วนนี้อะตลาด
มันจะพูด
ส่วนนี้ก็
กำลังปลูกอยู่ท่านยังไง
ใบชะพูมาจากตลาดเพราะว่าปลูกมันบ่ทันใหญ่
<laughs>
มันหมดน้ำบ่พอ
โอเคนะคะ
อืม
กินกันก่อนนะคะ
อืม
แค่นี้ก่อนค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝาก